สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ ขอให้นะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยทุกคนทุกท่าน โอเคนะครับ ก่อนที่จะนะครับเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลนะครับ อาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ ย่อมไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดทุกประเภทนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเนาะตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก อย่าไปคิดแต่ตามเวลานะครับ ถ้าคุณมีอคติคุณก็ไม่ต้องดูนะครับ มันก็จะมีพวกที่มีอคติเช่นว่ารอจ้องแต่มันจะไม่ตรงเวลาบ้าง มันจะอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับ คนพวกนี้เขาเรียกว่า คล้ายๆแบบมันจะมีปมนะครับ ตั้งกำแพงของตัวเองสูงเกินไป คิดว่าต้องเป็นเหมือนตัวเองเนี่ยคิดว่ามันจะต้องใช่เหมือนตัวเองว่านะครับ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ มันเป็นเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ต้องเชื่อตามที่ผมบอกนะครับ ผมไม่ได้ขู่เข็นหรือแต่อย่างใดนะครับ นำไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ และใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ผมนะ ถ้าใครไม่มีวิจารณญาณนะครับ จะมาโทษว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เนาะ อย่าคิดว่า มันไม่ใช่เหมือนเราและคนอื่นต้องคิดเหมือนเรานะครับ มันก็คงไม่ใช่ ผมยังไม่คิดว่าคนอื่นจะคิดเหมือนผมเลยนะ นะครับ ก็นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลฮานอยนะครับของงวดที่154นะครับสำหรับวันนี้คือสำหรับวันที่14เป็นงวดที่154วันที่13นะครับเป็นงวดที่153นะครับเข้าไม่เข้ามาดูกันนะครับ ตัวละ1แถวนะครับตัวละ1แถว ฟังดีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ระบุเวลาหรือไม่วงกลมนะครับ ผมถามว่า จะมีคนชอบไหมก็มีคนไม่ชอบและก็มีคนชอบอีกนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะวงและผมจะใส่เวลาเหมือนเดิมนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณอยู่ที่ความคิดอยู่ที่สมองของคนที่รับชมรับฟังเองนะครับ ผมไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องตามนี้นะครับ ผมไม่ได้บังคับว่าให้คุณเอาไปทำสิ่งที่มันไม่ดี มันเป็นเลขมงคลนะครับนำไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะไปฟังวันที่ 24 วันที่ 23 เรามาตรวจกันก่อนเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ 4 โมงเย็นรอบแรกนะครับ 4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ พิกัดสั้นๆ ก็คือ 5 โมง 6 โมง และก็ 1 ทุ่มนะครับ มาดูกันรอบแรก 4 โมงนะครับ ผลก็คือ 38707 นะครับ 38707 ครับ มาแล้วเปี้ยงหนึ่งเปี้ยงแรกนะครับ 07 นะครับ 87 มาแล้วรอบแรก รอบแรกเด้งแล้วครับ นะครับทีนี้มาดูรอบต่อไป5โมงครับ02089ครับ0มาอีกแล้วครับ เสียดาย 89มาอยู่แค่นี้เนาะนะครับ6ไม่มาอันนี้เสียดายด้วยจริงๆเสียดายจริง6กับ5ไม่มานั่นก็มาเด้งกันเลยพวกนี้7นี่เด้ง7แทบทุกรอบนะครับ7จาก3รอบไอ้จาก4รอบนี่มา3รอบนะทีนี้มาดู6โมงครับ274ครับ37นะครับ7ครับ72ครับ7เด้งนะครับ7337นะครับเสียดายไม่มี72นะครับพอมารอบ1ทุ่มเนี่ยรอบ V นะครับ77234ครับอย่างนั้น7ไม่แกครับ72เนี่ยตัวเดิม นะครับเนี่ย มา3คู่สำหรับวันนี้นะครับ4รอบมา3คู่ครับนะครับเมื่อวาน4รอบมา4คู่ นะครับเมื่อวาน4รอบมา4คู่วันก่อน4รอบมา2คู่นะครับ นี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ7มารวดเลย เยอะมากครับดู7นะครับก็153วันติดนะครับ ถามว่าตัวไหน153วันนี้ครับ4ตัวนี้4ตัวข้างบนนี้นะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับวันต่อมาจะขอไม่ย้ำอีกสำหรับตัวนี้นะครับซ้ำซากเดี๋ยวคนที่ตามมานานเนี่ยเขาจะรำคาญ นะครับมาวิเคราะห์กันต่อนะครับผม เลขมงคลนะครับ ถ้าเราดูนะครับถ้าเราดูแล้วเครียดเราไม่ต้องดูนะครับผมก็บอกก่อนเสมอนะครับถ้าฟังกันรู้เรื่องนะถ้าฟังออกนะครับ ผมก็บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะเพื่อความมงคลถ้าดูแล้วมันไม่มงคลนะครับถ้าไม่บันเทิงดูแล้วเครียดอย่าดูนะครับเนาะ นี่65วันที่14นะครับผมพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ มาดูเด่น4ตัวนะครับ มันก็จะไม่ได้ดั่งใจทุกวันนะครับมันก็จะพยายามแหละนะครับ นะ8ครับ ตัวแรก4ครับตัวต่อมา7ครับตัวต่อมาผมคิดว่าพรุ่งนี้3ตัวนี้ต้องมีให้เห็น นะครับ อีกตัวหนึ่ง0มาดู8มาดู8 8 8 8 8ตัวไหนบ้าง 86 87 84 4 41 47นะครับ49มาดูเลข7นะครับ71 76 79นะครับดูเลข0 08 07ก็04นะครับ ถามว่าตัวไหนเด่นเวลาไหนนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งคนว่าผมยิ่งชอบ <laughs> ครับ เหมือนเป็นโรคจิตยังไงไม่รู้8นะครับ17 นาฬิกานะครับ4 18 นาฬิกานะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเข้านะครับก็อย่าหายนะมาพูดคุยกันได้นะครับ0 19 นาฬิกา นะครับ7ตัวลอยนะครับ ตัวเดียวนะครับ เลข8 2ตัวเลข4นะครับ3ตัว874นะครับ4ตัวก็8470นะครับมาดูผมจะประกบ3ตัว3ตัวนี้เขียนไปเขียนมาอยู่นี่แหละยังเซ็งอยู่เลย0 4 7 0 4 8 0 4 5 0 5 7 3 5 7 3 4 7 3 8 7 4 8 7 นี่ นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมคิดว่านะครับพรุ่งนี้8 4 7นะครับจะมา ถ้าเวลาแคบๆก็คือ17 18และก็19นะครับตามเวลานี้เลยนะครับค่อนข้างจะเป็นกรอบที่แคบนะครับดูนะจะมากี่คู่นะครับพรุ่งนี้นะครับแบบนี้นะครับเลือกไปใช้เกิดความมงคลนะครับชอบเลข8ก็แถวนี้ชอบเลข4ก็แถวนี้ชอบเลข7ก็แถวนี้ชอบเลข0ก็แถวนี้นะครับชอบแถวไหนอยู่ที่วิจารณญาณนะครับไม่จำเป็นต้องให้มันเข้าทุกแถวทุกตัวนะครับไม่ใช่เทพเจ้านะครับ <laughs> ไม่ใช่จะเก่งระดับขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นวันที่154นะครับสำหรับตัวเด่น4ตัวนี้เป็นเลขกำลังวันเลขกำลังวันย้ำผมไม่ได้แนะนำให้ไป จะใช้ในทางที่ผิดนะครับส่วนใหญ่มีแต่คนนำไปใช้แล้วไม่สมหวังตั้งความหวังไว้สูงก็เลยมาโบยทีหลังนะครับก็มีนะความคิดเห็นบางอันมันก็ไม่ขึ้นหรอกนะครับเป็นความคิดเห็นที่ไม่ดีนะครับเนาะสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในความดีในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นี้นะครับประสบแต่โชคแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอบพระคุณและสวัสดีครับ